สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกมาติดตามสภาพภูมิอากาศนะคะ โดยอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากจีน ส่งผลให้เช้ามืดวันนี้พื้นที่เขตต้าเหอเมืองเหมียวลี่ ปรากฏอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ 9.6 องศาเซลเซียส โดยมวลอากาศเย็นระลอกนี้เริ่มอ่อนกำลังลงในช่วงกลางวัน ทุกพื้นที่กลับมาอบอุ่นขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าช่วงหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ภาคใต้จะมีอุณหภูมิสูงสุดถึง 28 องศาเซลเซียส
เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ อุณหภูมิในภูเขาไท่ผิงซานลดต่ำ จนปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เมื่อย้อนกลับไปดู ฤดูหนาวปีนี้มีคลื่นลมหนาวจากประเทศจีนพัดเข้ามาทั้งหมด 13 ระลอก โดยมีกระแสลมหนาวที่มีความรุนแรงสูง 3 รอบ จำนวนวันที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 14 องศาเซลเซียส ที่สถานีไทเปมากที่สุดในรอบ 9 ปี
气温的预测是以正常为主，但是5月份有正常到偏暖的讯号。那雨量的话，预测是以正常到偏少这样子的几率最高。
ในส่วนของปริมาณน้ำฝนฤดูหนาวที่ผ่านมาไต้หวันมีจำนวนวันที่ฝนตกน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 4 นับตั้งแต่ปี 2494 โดยในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน คาดว่าน้ำฝนจะอยู่ในปริมาณปกติหรือน้อยกว่าปกติ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าฤดูใบไม้ผลิยังคงเป็นช่วงที่มีฝนตกน้อย จึงขอให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด อุณหภูมิในสัปดาห์นี้จะค่อยๆอบอุ่นขึ้น โดยในวันที่ 26-27 นี้ กลุ่มเมฆฝนทางตอนใต้ของจีนจะเคลื่อนตัวลงมา ส่งผลให้พื้นที่ภาคกลางขึ้นมาถึงภาคเหนือ และภาคตะวันออกตอนบนมีฝนตกกระจายเป็นหย่อมๆ
到假期的时候，整个高温预测最暖和的还是在南部，大约有28、29度的高温。
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าในช่วงที่อุณหภูมิเริ่มกลับมาอบอุ่นมักมีหมอกและเมฆต่ำ อาจส่งผลต่อทัศนวิสัยผู้ที่ขับขี่ในช่วงวันหยุดยาวต้องเพิ่มความระมัดระวัง ทั้งนี้ตั้งแต่วันอังคารหน้าเป็นต้นไปจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่มาเยือน ซึ่งอุณหภูมิจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด
กระทรวงคมนาคมมีมติเห็นชอบการปรับขึ้นค่าโดยสาร 26.8% ของการรถไฟไต้หวันแล้วนะคะ โดยรถไฟด่วนจื้อเฉียงจากไทเปถึงเกาสงปรับเพิ่มเป็น 975 เหรียญไต้หวัน และยังมีส่วนต่างราคาห่างจากรถไฟความเร็วสูงมากกว่า 500 เหรียญไต้หวันด้วย ดังนั้นจึงหวังว่าจะคงความสามารถในการแข่งขันได้ ตอนนี้กระทรวงคมนาคมไต้หวันได้อนุมัติข้อเสนอปรับขึ้นค่าโดยสาร 26.8% ของการรถไฟไต้หวันแล้ว โดยการปรับค่าโดยสารจะเพิ่มขึ้นตามระยะทาง ซึ่งหากคำนวณจากขบวนรถด่วนจื้อเฉียง จากสถานีไทเปถึงซินจัวอิง ปรับเพิ่มเป็น 975 เหรียญไต้หวัน จากสถานีไทเปถึงไถจง ปรับเพิ่มเป็น 501 เหรียญไต้หวัน จากสถานีไทเปถึงฮวาเหลียนจาก 440 เหรียญไต้หวัน ปรับเพิ่มเป็น 583 เหรียญไต้หวันส่วนขบวนรถไฟแบบ Local 10 จากสถานีไทเปถึงปั่นเฉียวจาก 15 เหรียญไต้หวันปรับเพิ่มเป็น 22 เหรียญไต้หวัน และจากสถานีไทเปถึงเทาหยวนจาก 42 เหรียญไต้หวัน ปรับเพิ่มเป็น 63 เหรียญไต้หวัน แต่อย่างไรก็ตามกระทรวงคมนาคมจะต้องเสนอแผนการให้สภาบริหารไต้หวันพิจารณาเห็นชอบในขั้นตอนสุดท้ายก่อน จึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ตรุษจีนเป็นต้นมาแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลหลายแห่งในไต้หวันก็มีผู้ป่วยแน่นขนาดนะคะซึ่งสาเหตุที่ห้องฉุกเฉินแออัดนอกจากการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็ยังเพราะมีพยาบาลลาออกเนื่องจากได้รับเงินเดือนน้อยและต้องทำงานล่วงเวลาจนทำให้กำลังทางการแพทย์ถึงจุดวิกฤต
ที่หน้าห้องฉุกเฉินรถพยาบาลวิ่งเข้าออกไม่หยุดสถานการณ์ความแออัดในห้องฉุกเฉินทั่วไต้หวันยังคงรุนแรงเมื่อช่วงเช้าวันนี้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันมีผู้ป่วยรอการรักษาเกือบ105 คนที่โรงพยาบาลช้างเกิงสาขาลินโขมีผู้ป่วยรอการรักษา165 คนก่อนจะลดลงเหลือไม่ถึง100 คนในช่วงบ่ายในขณะเดียวกันโรงพยาบาลหลายแห่งต่างประสบปัญหาความแออัดในระดับที่แตกต่างกัน
我的会员跟我讲，他已经12个小时没有吃没有喝了，没吃没喝12小时。护理人员都说只要白班的起薪5万就可以啦，你为什么做不到？
ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าสาเหตุที่ห้องฉุกเฉินแออัดมาจากหลายปัจจัยซึ่งรวมถึงค่าจ้างพยาบาลที่ต่ำ การทำงานเป็นกะเช้าเย็น และการทำงานล่วงเวลายาวนานต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดกระแสการลาออกของพยาบาลหลายครั้ง ซึ่งทำให้ภาระการทำงานของพยาบาลที่ยังคงปฏิบัติงานอยู่เพิ่มสูงขึ้นจากสถิติในปี 2567 ครึ่งปีมีพยาบาลลาออกมากกว่า 1,700 คน ส่งผลให้บุคลากรในโรงพยาบาลขาดแคลน หลายโรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มเติมได้ ผู้ป่วยนอกต้องถูกส่งไปรอเตียงที่ห้องฉุกเฉิน นอกจากนี้การระบาดของไข้หวัดใหญ่และโนโรไวรัสในปีนี้ยังส่งผลให้ความต้องการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย
ตอนนี้การเจริญเติบโตของผักค่อนข้างมีเสถียรภาพนะคะส่งผลให้ราคาผักโดยรวมตกต่ำลงโดยเฉพาะกะหล่ำปีและผักกาดขาวที่ลดลงเหลือเพียงกิโลกรัมละ5เหรียญไต้หวันซึ่งแทบจะไม่มีกำไรเลยเกษตรกรบางรายจึงเปิดให้ประชาชนเข้าไปเก็บผักเองในราคาหัวละ10เหรียญไต้หวัน เกษตรกรเมืองหยุนหลินกำลังยุ่งกับการเก็บเกี่ยวกะหล่ำปลีแต่เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาสภาพอากาศคงที่ผลผลิตกะหล่ำปลีในพื้นที่ราบมีปริมาณเพิ่มขึ้นจึงส่งผลให้ราคากะหล่ำปลีเหลือเพียงกิโลกรัมละ5เหรียญไต้หวันเรียกได้ว่าเกือบจะขาดทุนแล้วนอกจากนี้ยังมีผักกาดขาวที่ราคาลดลงเหลือกิโลกรัมละ5เหรียญไต้หวันเช่นกันโดยเกษตรกรเมืองจังหว้าที่ต้องการต้นทุนคืนจึงเปิดพื้นที่บางส่วนของแปลงปลูกผักกาดขาวที่มีน้ำหนักต่อหัวประมาณ1กิโลกรัมให้ประชาชนเข้าไปเก็บเองในราคาหัวละ10เหรียญไต้หวันทั้งนี้ปริมาณผักที่ล้นตลาดทำให้ภาพรวมราคาผักโดยเฉลี่ยที่ตลาดซีโหลเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ลดลงมาเหลือ 18.6 เหรียญไต้หวันซึ่งต่ำที่สุดในรอบเกือบ1ปี ปีที่แล้วจำนวนคนไต้หวันเดินทางไปต่างประเทศมากกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนไต้หวันต่างกันเกือบ9ล้านคนครั้งทุบสถิติสูงสุดนะคะซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญคือจีนยังไม่เปิดให้กรุ๊ปทัวร์เดินทางมาเที่ยวที่ไต้หวันนักวิชาการจึงแนะว่านอกจากเจาะตลาดญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้วก็ควรผ่อนปลนข้อกำหนดให้ประเทศในอาเซียนด้วย
จากข้อมูลของกรมการท่องเที่ยวไต้หวันพบว่าในปีที่แล้วมีผู้เดินทางเข้าไต้หวันประมาณ 7.85 ล้านคน น้อยกว่าผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศเกือบ 9 ล้านคน การท่องเที่ยวภายในประเทศยังคงซบเซา โดยสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคมองว่ากระแสการเดินทางออกนอกประเทศยังไม่สิ้นสุด
出境市场越来越多，其实也是大家国旅在选择上面的一个重点哦。然后再来就是说，国旅的市场，它在旅游过程里面都还是着重在假日的时候。
สมาคมมัคคุเทศก์มองว่าที่การขาดดุลขยายตัวเพราะยังไม่อนุญาตให้กรุ๊ปทัวร์เข้ามายังไต้หวัน ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยววิเคราะห์ว่าปี 2562 เป็นช่วงพีคสุดของทัวร์จีน บริษัททัวร์ขนาดใหญ่รับนักท่องเที่ยวเกิน 100 กรุ๊ปต่อเดือน และแม้ตอนนี้ในตลาดจะเกิดความวุ่นวาย แต่การเปิดรับก็ควรต้องมีการควบคุมโดยคำนึงถึงความมั่นคงของชาติด้วย ซึ่งนอกจากตลาดจีนแล้วตลาดจากญี่ปุ่นเกาหลีและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีความสำคัญเช่นกัน
越南客人，现在的整个签证要求其实比疫情前还要来得严格的，好，这些都是可以争取的方向。
กรมการท่องเที่ยวกล่าวว่าการเดินทางออกนอกประเทศมากกว่าเข้ามาในประเทศเป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะไต้หวันที่เกาหลีใต้ก็เจอการขาดดุลเกิน 10 ล้านเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกัน ทั้งนี้กรมการท่องเที่ยวจะเพิ่มการทำการตลาดในต่างประเทศ ผลักดันการท่องเที่ยวและแลกเปลี่ยน เช่นการเข้าร่วมงานเอ็กโปที่โอซาก้าเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาในไต้หวันมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของงานเทศกาลคาร์นิวัลที่บราซิล และอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ